<laughs> ศุกร์สิบสามเขาว่าเป็นวันนรกเปิดนะครับ เป็นวันที่ฝรั่งไม่ชอบเลยนะฮะ อย่างในหนังก็จะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเฟดดี้เนาะ เฟดดี้หรือไม่ก็เป็นแนวเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ พวกหนังผีเนี่ยค่อนข้างเยอะเนาะเขาบอกว่าเป็นวันที่ไม่ดี lucky number เออ unlucky number นะครับ แต่เดี๋ยวเรามาทำนายดวงกันว่า ดวงปีนี้ในหลังจากนี้เนี่ยในเดือนนี้คนที่ได้ยินราศีตามนี้นะครับ จะต้องเจอกับอะไร อ่ะ เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูเนาะ แต่ก่อนที่จะขึ้นนะครับ ฝากกดติดตามไว้ก่อนนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกับอาจารย์แบงค์นะครับ มา แต่ยังไงก็ตามนะฮะวันที่ สิบสาม นี้ก็ต้องขอรำลึกถึงองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกันด้วยนะครับ มาเรามาดูกันนะครับ เริ่มกันที่คอนเทนต์แรกไปขึ้นมาตามนี้นะครับ หกราศีแรกขึ้นมาก่อน ตามนี้ปึ้งอ่าโอเค ดูนะว่าหลังจากนี้จะเป็นไงในเดือนนี้นะ คราวนี้อีกหกราศีที่เหลือครับ ขึ้นมาแล้ว เพราะฉะนั้น สิบสอง ราศีเนี่ยจะเจอสิ่งที่แตกต่างกันออกไปรวมถึงเพราะราหูเข้ามาด้วยนะ ราหูเข้ามากระทบอีกต่างหากบอกเลยว่าเรื่องของค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นแน่นอนนะครับกำเงินดีๆนะครับเซฟเงินดีๆ ไม่งั้นเนี่ยช่วงนี้จะมีเกณฑ์ให้ต้องจับจ่ายเงิน ใช้เงินกันอย่างอุ่นหนาฝาคั่งแน่ๆนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเก็บก่อนแล้วค่อยใช้ยังไงเอาใจช่วยนะครับ ถ้าเกิดชอบคอนเทนต์นี้ฝากกดติดตามกดถูกใจกดเซฟคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกัน